สวัสดีค่ะ พี่จอยนะคะ วันนี้พี่จอยพาเพื่อนๆมาชมตลาด ของสดนะคะ ถ้าใครไปที่ พัทยาจะต้องแวะตลาด ลานโพธิ์ตรงนี้นะคะ เป็นตลาดใหญ่มากแล้วก็มีแต่ของสดๆที่เราสามารถหา ทานได้นะคะ คือแบบหมึกก็สด กุ้งก็สดกั้งก็สดนะคะ ทุกอย่างสดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหอยปูปลา นะคะ แล้วก็ มีการปรุงให้ แล้วก็ให้เรา ไปนั่งกินที่สวนได้นะคะ เราก็จะเช่าเสื่อแล้วก็ ถ้วยชามนะคะ สั่งของไม่ว่าจะเป็นปลานึ่ง ไม่ว่าจะเป็นส้มตำ อาหารสดๆทุกอย่างนะคะ ก็เราก็ไปนั่งกิน พี่จอยก็ไม่พลาดนะคะ มาพัทยา มาเที่ยวพัทยา ก็ต้องแวะตลาดลานโพธิ์ตลาด ของสดนะคะ คนเยอะมากๆเลย พี่จอยก็ตัดเสียงออกไปบ้างนะคะ เพื่อนๆจ๋า จะประมาณนี้นะคะ พวกเราก็ได้ของสดๆ แล้วก็จะมีพวก ปลาหมึกสดๆนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็น่าจะเป็นกั้งนะคะ เราก็เอามาตัวหนึ่งเนาะ เขาปรุงให้แบบสดๆเลยนะคะ มีน้ำจิ้มซีฟู้ด
แล้วเขาทำให้กินด้วยเหรอ
แล้วก็จะมีอะไรอะ แมงดา แมงดาทะเลมั้ง พี่จอยก็ทานไม่เป็นนะคะ แมงดาทะเลลูกสาว แบบรู้สึกว่าเอาทานแล้วมันมีกลิ่น บอกไม่ถูกนะคะ กินไม่เป็นนะคะ สรุปกุ้งหอยปูปลานะคะ ถ้าเป็นหอย หอยนางรมนะคะ หอยนางรมตัวละ40 บาท ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ คือวันนั้นเราก็กินคนละตัวนะคะ กินคนละตัว ไม่กินเยอะนะคะ เพราะว่าจะเป็นคอเลสเตอรอลเนาะ เพราะว่าทานอาหารทะเลเยอะๆนะคะ ก็จะประมาณนี้เพื่อนๆหลายๆคนก็คงจะ
อยากกินให้อิ่มอย่างเดียวไงล่ะ
รู้จักนะคะ เวลาไปพัทยาต้องแวะตลาดลานโพธิ์ตลาดของสดตรงนี้นะคะ ก็ไปชมบรรยากาศ ในการจับจ่าย ซื้อของสดกันเลยนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ วันนี้พี่จอยก็ไปเที่ยว ทะเลมาก็รู้สึกไม่ค่อยสบายนะคะ ไม่รู้ว่าตัวเองจะ ติด โอมิครอนหรือเปล่านะคะ เพราะว่าหลาน2คนติดไปแล้วนะคะ เพราะว่า พี่จอยก็นอนกับหลานทุกคืนนะคะ ถ้า ตอนนี้ก็ดูแลตัวเองอยู่นะคะ ยังไม่ได้ไปหาหมอ เพราะว่าเพิ่งจะตรวจมาที่นครสวรรค์ ก็ ไม่เป็นนะคะ ผลเป็นลบ แต่เขาบอกว่าให้ทิ้งช่วงอีก3วัน ค่อยไปตรวจใหม่ค่ะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ครบ3วันแล้วพี่จอยจะ ไปตรวจที่โรงพยาบาลนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ บรรยากาศตลาดของสดนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า
สวยนะพี่ตัวใสๆเลยค่ะ
สดนะเนี่ย
จ้ะ รับรองเลยพี่หนูไม่มีหอยขายแล้วเนี่ยเพิ่งจะ4 โมงเองหนูหอยหมดแล้ว อันนี้ลดให้120นะคะไม่ต้องต่อลดให้เองพี่ ทั้งหมด190 บาทจ้ะ
ถึงได้ยืนรอร้านนี้ไง
สดๆเลยร้านเนี่ยค่ะตาไปกับมันกินแผลไม่มี
พูด นี่หนึ่งอันนี้โล
เอาไหมเอาอีกไหม 400นะ หอยร้านเนี่ยมันอร่อยมันสดมันต่อวันเลยพี่ขอบคุณค่ะพี่เอาหอยไหม
เดี๋ยวรอเขามาก่อน
จ้ะเดี๋ยวกลับมาดูก็ได้พี่ สวยๆเลยร้านเนี่ยสดๆจ้ะ น้ำจิ้มก็ชิมได้นะคะ
อืม
คนของแพงอยู่
ไม่ทำให้นะ หรือจะตำ
ร้อนแล้วนะ
เรียบร้อย
โซโล่ได้เลยเด็ก
โซโล่
แน่นอนว่าจานนี้ของ
น้ำจิ้มมาใส่นี่เลยนะ
หนูก็ฉีก เราฉีกไม่ได้เดี๋ยวก่อน
อร่อยอร่อย
เดี๋ยวก่อนลูกมันจะได้ไม่เกะกะเนาะ
ไป
อร่อยไหม
กะอันนะปั้นหนึ่งนะ
ได้
อันนี้อร่อยกลุ่มมาก
ปั้นหนึ่งนั้นนะนะ
ไหน
ตัวเนี่ยนะ
ว่า
400
เนี่ย
400
อ๋อสี่ไร่ตัวละปั้นนู่น
นี่เดี๋ยวส่งไปเขาด้วยนะ
ได้กิน
จะให้ลุงดูหน่อยลุงไม่ยอมมา
เดี๋ยวจะนี้ใส่วาซาบิแล้วก็จะใส่ซีฟู้ดลงไป
วาซาบิมันหน่อยสิจ้า
เอาใส่แกะใส่ในนี้เลยพ่อ
แค่ใส่ไหน
ใส่นี้หน่อยไหมมันมีอีกไม่ใช่เหรอมีอีกไหม
มีแค่นี้
แค่นี้เหรอเอาใส่หน่อยเดียวหน่อยเดียวหน่อยเดียว
ใส่ไหน
ใส่ในเนี้ย
ขอน้ำหน่อย
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนกันลูก
แล้วมัน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งกินมัน
ก็ได้มั้ง
ใช่อันนี้ก็ได้
ทำไมยายไม่ถ่ายทีเดียวตอนของมาครบเลย
เออ เดี๋ยวก่อนก็ได้เนาะ